อ้าว อยากฟังไอทีวีกันใหญ่เลยคือเรื่องอะไรเรื่องยุคปัจจุบันหรือปัจจุบัน เอาอดีตหรือปัจจุบันเล่าจากความจำนะ
ค่ะ
ไอทีวีเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์พฤษภาปีสามห้าน้องไบรท์
ค่ะ พฤษภาทมิฬ
พฤษภาปีสามห้าเกิดเหตุการณ์ชุมนุม แล้วก็ปรากฏว่าจำได้ใช่ไหม พลตรีจำลองศรีเมืองอดอาหาร ร้อยเอกฉลาดวรฉัตรแล้ว รัฐบาลในขณะนั้นสุจินดาคราประยูรพลเอก หลังจากรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนวันเมื่อปีสามสี่ หัวหน้าคณะรัฐประหารก็คือพลเอกสุนทรคงสมพงษ์แต่หลายคนมองว่าตัวจริงก็คือผู้บัญชาการทหารบก
ค่ะ
พลเอกสุจินดาคราประยูร แล้วก็ปรากฏว่าเลือกตั้ง แล้วผลการเลือกตั้งออกมาพรรครวมไทยในขณะนั้นคุณณรงค์วงศ์วรรณ ก่อนจะประกาศอะไรกันยังไงจู่ๆมีข่าวว่าไม่ได้วีซ่าเข้าสหรัฐเกิดกระแสข่าวประมาณว่าณรงค์วงศ์วรรณขึ้นรับตำแหน่งไม่ได้ท่านล่วงลับไปแล้วนะผมขออภัยที่ต้องเอ่ยถึงสักนิดหนึ่ง ท่านณรงค์วงศ์วรรณ เป็นสสจังหวัดแพร่ท่านผู้ชม พลเอกสุจินดาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าสืบทอดอำนาจ พลตรีจำลองออกมาชุมนุมบนท้องถนน เกิดเหตุการณ์พฤษภาคมปีสามห้าท่านผู้ชม นี่ เราไปไกลไปไป โอ้ย ปักหลุด ฮะ พฤษภาปีสามห้าน้องไบรท์ เหตุการณ์นั้นเออแปลกนะ ครั้งนั้นสืบทอดอำนาจ
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นนายกไม่เท่าไหร่ผมจำได้ว่าสี่สิบกว่าวันอยู่ไม่ได้เลย
อืม
เอ๊ะทำไม ยุคหลังๆรัฐประหารแล้วขึ้นมาเป็นผู้บริหารเอง อยู่ได้ตั้งนาน ใช่ไหม ครั้งนั้นเนี่ยแป๊บเดียว
อยู่ได้แป๊บเดียว
ครั้งนั้นมีคำว่าเสียสัตย์เพื่อชาติ
ค่ะ
เคยพูดเอาไว้ว่าจะไม่รับตำแหน่ง แต่ถึงเวลารับ เสียสัตย์เพื่อชาติ แล้วกลายเป็นประเด็นเกิดเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองพฤษภาคมปีสามห้าณขณะนั้น ผมจะเป็นนักข่าว ตัวไม่เล็กหรอกคือตัวใหญ่แต่ยังเป็นตำแหน่งเล็กๆวิ่งทำข่าวอยู่เลย ยังอยู่ในเหตุการณ์พฤษภาคมปีสามนี่ไกลไปไหม ไกลไปไหมไม่เป็นไร ก่อกำเนิดไอทีวีเพราะตอนนั้นเอาอีกแล้ว สื่อสารมวลชนถูกมองว่า ไม่สะท้อนเสียงประชาชน
ค่ะ
น้องไบรท์ สื่อสารมวลภาพลงไปไม่เอา สื่อสารมวลชนในขณะนั้นถูกมองว่า ปิดกั้นข่าวสาร ถึงมีการปิดกั้นข่าวสารยุคนั้นมือถือเพิ่งจะใหม่ๆนี่พูดจากความจำเลยนะ เขาเรียกว่าม็อบมือถือ นัดหมายกันออกมาผ่านมือถือ
อืม ค่ะ
สมัยนั้นยังไม่มีไอ้ส่งไลน์ส่งเลย เฟซบุ๊ก ไม่มี อย่างมากก็คือมีไอ้แพ็คลิงก์ฟอร์ลิงก์อ่ะ
ค่ะ
เรานึกออกใช่ไหม นั่นแหละ หลังจากนั้น ถูกมองว่าเหตุการณ์นี้ความรุนแรงส่วนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็เพราะว่า สื่อ ถูกปิดกั้น ไม่ได้นำเสนอการแสดงออกของประชาชนที่รวมตัวกัน แล้วก็ทำให้เกิดกรณีในเวลาต่อมาว่าจะต้องมีทีวีเสรีสักช่องหนึ่งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น หลังจากนั้นรัฐบาลคุณอนันต์ปันยารชุนเข้ามา หลังพลเอกสุจินดาลาออกจากตำแหน่ง แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ทราบกันนั่นแหละน้องไบร์ทว่า หลังจากนั้น ไอทีวี มีการประมูลคลื่นโทรทัศน์ ยู เอช เอฟ สมัยนั้นเป็นเรื่องใหม่มากเพราะสมัยนั้นช่องอื่น ออกอากาศในระบบ วี เอช เอฟ
ค่ะ
นี่ช่วงหลังเป็นดิจิตอลนี่ยุคนั้นยังพูดถึง U อยู่เลย ยู เอช เอฟ เนี่ยเป็นคลื่นซึ่งเป็นคลื่นสั้นท่านผู้ชม การก่อกำเนิดของ ไอ ที วี ณ ขณะนั้น ยู เอช เอฟ เนี่ยมันชัดกว่าแต่เนื่องจากเป็นช่องแรกการรับสัญญาณอะไรต่างๆอันนี้จะไปไกลเกินไปสักนิดนึงแล้ว กลับมา เกิดขึ้นเพราะพฤษภาสามห้า
ค่ะ
ต้องการให้มีทีวีเสรี น้องไบรท์ ขณะนั้น ประมูลครั้งแรกปรากฏว่า ผู้ชนะการประมูล ถึงจะมีข้อทักท้วง เสนอเงินจำนวนมาก เสนอเงินจำนวนมาก ชนะการประมูล แล้วปรากฏว่าทำท่าจะแย่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะ สถานีถูกกำหนดให้นำเสนอข่าวเป็นหลัก
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอนำเสนอแต่ข่าวรายได้มันไม่พอ
อืม
ต้องนำเสนอละครละครอะไรประมาณอย่างนั้น เอาเป็นว่าตอนนั้น จริงๆเนี่ย คนสุทธิชัยหยุ่นหรือประธานหยุ่นเนี่ย พาดพิง แพ้ประมูลนะ แพ้ประมูล
อืม ค่ะ
แพ้ประมูลกลุ่มที่ชนะการประมูลก็คือไทยพาณิชย์ณขณะนั้น
ค่ะ
พอกำลังจะเกิดขึ้น ก็ชวนเอาคุณสุทธิชัยไปทำ ไอทีวี แล้วก็เกิดกรณีเปิดตัว กิติสิงหาปัตย์นรากรติยายนท่านผู้ชมจะจำได้เติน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 สวัสดีครับอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
จำได้ไหม
คุ้นๆ ตอนนั้นไบร์ทอยู่ประถมเองอ่ะ อันนี้ไงพี่กิติเมื่อก่อน Hot News อันนี้จำได้
ไอ้ฮอตดิวยุคหลัง
อันนี้ยุคหลัง อันนี้ยุคหลัง
ยุคแรกเลยเป็นลูกโลกหมุนมาเลยเดิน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 
อืม
นั่น
ค่ะ
แล้วก็เกิด ไอ ที วี ทีวีเสรี ผลงานสร้างชื่อคืออะไร สวยรถบรรทุก
อ่า ใช่ ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่
โอ้โหท่านผู้ชม ไอที
ค่ะ
วี เกิดเลย ลักษณะ หมายก่อนเนี่ยมันไม่มีโทรศัพท์ถ่ายภาพแบบนี้เอากล้องไปแอบถ่ายนะ
ค่ะ อ่ะ
อ่า
นักข่าวไปซุ่ม
สวยทางหลวง
ค่ะ
ซึ่งในเวลาต่อมาได้พัฒนามาเป็นสติกเกอร์ เพราะถูกจับบ่อยเหลือเกิน
ค่ะ
ณขณะนั้นคงจะจำได้ใช่ไหม
จำได้
แล้วก็มีรายการโด่งดังอย่างจตุรงค์สุขเอียดเนี่ยน้องจตุรงค์
รายการถอดรหัส
ทรหัส
ค่ะ
นี่ก็โด่งดัง
ค่ะ
น้องไบรท์
มีคุณมัลลิกาก็เป็นสถานี
คุณมาริกาในยุคหลัง
อ่า ค่ะค่ะ
ยุคหลัง
ค่ะ
ฐาปณีก็ยุคหลัง
ใช่
ยุคแรกๆเนี่ยจะเป็นกิตติสิงหาปัตย์ นรากรติยายนเนี่ยเป็นคู่เลยคู่แรกๆแล้วต่อมา
ค่ะ
คุณปวีณามัยก็ยุคหลัง
ค่ะ
น้องไบร์ท
ใช่
อ่ะ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของ ไอ ที วี ทีวีเสรีก็คือ ต้องการให้มีทีวีเสรี
ที่สะท้อนเสียงของประชาชน
อ้าวถูกต้อง จริงๆผมไม่เคยอยู่ไอทีวีนะ เพียงแต่ว่าพอจะเกิดไอทีวีจะเปิดสถานี ทางเนชั่นเขาก็บอกตอนนั้นผมก็อยู่เนชั่นแล้วก็อยู่เนชั่นไม่เคยไปอยู่ไอทีวีอย่างเป็นทางการไม่เคยรับเงินเดือนจากไอทีวีนะ
ค่ะ
ก็เหมือนไปรับจ้างอ่ะ ถึงเวลาก็ให้วิเคราะห์ข่าววันละห้านาที
ค่ะ
ถ้าเกิดผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่างเป็นต้นว่าสุภาพคลี่กระจายอย่างนี้เป็นต้นเขาจัดรายการไอทีวีทอล์กอะไรเงี้ย อ่ะก็ให้ผมไปทำแทน ใช่ไหมแต่เอิญมันทำทุกวัน
ใช่ <chuckles> ก็เลยจะเห็นลุคพี่ยุทธที่ใส่เสื้อเชิ้ต
อ่ะ
พับแขนเสื้อผมตกๆ
หลักตอนนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนยุคนี้
ค่ะ
ตอนนั้นได้รับโจทย์แต่เพียงว่าเอาทีวีเข้ามาเอาหนังสือพิมพ์มาใส่บนทีวี เพราะหนังสือพิมพ์เนี่ยจะมีความลึก หนังสือพิมพ์จะมีความลึก
ค่ะ
ทีวี ไม่ใช่แปลว่าเขาไม่ลึกนะแต่เขาก็ลึกไอทีวียุคนั้นเขาก็ลึก มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นที่มาที่ไปแล้วก็มันก็พัฒนาเรื่อยมาจนกระทั่ง ในเวลาต่อมา คนทักษิณ เข้าไปซื้อหุ้นไอทีวี
อืม
กลุ่มเนชั่นก็ถอนตัวออกมา
ค่ะ
จริงๆพพี่ก็โดนเขาไล่ออกมานั่นแหละ นั่นแหละ ไม่ได้ทำ
เออค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ แล้วมันก็เกิดประเด็นทางด้านการเมืองขึ้นมาน้องไบรท์
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ปรากฏว่ามันก็จะต่อเนื่องมาถึงประเด็นไหนล่ะ ก็ประเด็นที่ หลังจากเกิด เขาเรียกอะไรนะ หลังจากนั้นอีกมันมีประเด็นพอเกิดไอทีวี ไล่ยุคใช่ไหม ยุคคุณสุทธิชัยคุณเทพชัย คุณกิติแต่กิตินี่เขาเป็นพระเอกของไอทีวียุคแรกเลย
ค่ะ
ต้องยอมรับ แล้วต่อมา ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง แล้วก็เกิดรัฐประหารใหม่ ปีสี่แปด
อืม ค่ะ
หลังจากไอทีวีตอนนั้นเป็นของใครคุณจำได้ใช่ไหม ไอทีวีตอนนั้นคุณทักษิณก็ไปซื้อหุ้นเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
แล้วก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาก็คือ หลังจากนั้น ไอทีวี เปิดปฏิบัติการอะไรรู้ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
เริ่มมีการเฮ้ย เพิ่มสัดส่วนบันเทิงสิ เพิ่มสัดส่วนบันเทิง ข่าวเนี่ยมันขายยาก มันไม่เหมือนยุคนี้นะที่ข่าวขายได้เนี่ยน้องไบร์ทหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเกิดรัฐประหารปีสี่แปด
อา อืม
ขณะที่ไอทีวีตอนนั้น ชินคอร์ปอเรชั่นน้องไบร์ท
ค่ะ
ถือหุ้น
อาใช่ๆ
ต้องเรียกว่าอย่างนั้นไอทีวี
ค่ะ
แล้วก็เป็นประเด็นซึ่งในที่สุดรัฐบาลหลังรัฐประหารใครเป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ค่ะ
รัฐประหารครั้งนั้นผมต้องทบทวน ผู้ก่อการรัฐประหารก็คือพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน
ค่ะ
ถูกไหมแต่ไม่เป็นนายกรัฐมนตรีเอง
อืม
เป็นหัวหน้าคมช.สมัยนั้นใช้คำว่าคมช.ไม่ใช้คำว่ารสช.คมช.คือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเกิดประเด็นขึ้นมาว่า นั่นแหละ ไอทีวีคุณทำผิดข้อตกลงหรือไม่ประการใด ผิดข้อตกลงสัญญาสัมปทานไหม คุณไปปีภาคบันเทิงไม่ไปเป็นตามข้อตกลงสุดท้าย รวบรัดตัดความ ท่านผู้ชม สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี บอกเลิกสัญญาสัมปทานไอทีวี
ค่ะ
บอกเลิก ถ้าผมจำไม่ผิด ท่านปลัดสำนักนายกในยุคนั้นคุณหญิงทิพาวดีเมฆสวรรค์หรือเปล่า น่าจะใช่นะ คุณหญิงทิภาวดีเมฆสวรรค์ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกค่ะ
เป็นผู้ประกาศบอกเลิก
ค่ะ
ท่านผู้ชม และก็เกิดภาพรันทดหดหู่สำหรับชาวไอทีวี คือ ไอทีวีวันสุดท้ายเนี่ยน้องใบ
ค่ะ
อ้าวมีคนส่งมาพอดี
ใช่
บางช่วงบางตอน คุณหญิงทิพาวดีเมฆสวรรค์ตอบคำถามนักข่าว
ซึ่งก็คือมันมันเป็นรายงานของพี่แยมฐปณีใช่ไหมคะในช่วงนั้นน่ะ
อืมอืม อืมอืม
คือนักข่าวถามคำถามว่า ไอทีวี จะยังออกอากาศไหมคะ
อืม
คุณหญิงทิพาวดีตอบณเวลานั้นว่าไม่มีตั้งแต่วันที่เจ็ดก็คือเจ็ดมีนาคมสองห้าห้าศูนย์ค่ะ
นี่ต่อไม่มีตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ
ไม่มีตั้งแต่วันที่เจ็ด
ไหนไปดูเถอะขออนุญาตคุณหญิงนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งเพราะว่าทีวีเสรีแห่งแรกของประเทศไทยนั้นออกอากาศอย่างเป็นทางการแล้วครับคุณกิติครับ
ไม่มีค่ะ ตั้งแต่วันที่วันที่เจ็ดนะคะ แต่วันที่เจ็ดใช่ค่ะ เมื่อมีการยกเลิกเมื่อมีการบอกยกเลิกสัญญาแล้วนะคะ คงจะไม่สามารถออกอากาศได้ จนกว่าจะได้รับคำตอบจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ซึ่งนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะวันที่เจ็ดมีนาคมนะคะสถานีโทรทัศน์ ไอทีวีที่ยืนหยัดในการทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับสังคมไทยมาเป็นเวลากว่าสิบปีนะคะเราคงต้องปิดตัวลงเพราะมติคณะรัฐมนตรีในวันนี้นั้นมีความติดขัดในแง่ของกฎหมายที่จะไม่สามารถดำเนินกิจการสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ได้ชั่วระยะหนึ่งนะคะ
วันนี้มี
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หกมีนาคม
ส่วนที่
สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังคณะรัฐมนตรีมีมติให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรียกเลิกสัญญาสัมปทานกับบริษัท
จะต้อง
ไอทีวี จำกัดมหาชน
ของผังรายการแล้วก็เป็นมีผู้ผลิตรายการที่เขาร่วมทำงานกับไอทีวีซึ่งวันนี้เขาก็ได้มา
หลังบริษัทไอทีวีไม่ชำระค่าปรับและค่าสัมปทานค้างจ่ายในวงเงินเกินกว่า หนึ่งแสนล้านบาทตามที่สปน.
ร่วมความทำเรื่องนี้เรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งมี
ระบุ มติครม.ในวันนั้นส่งผลให้สถานีโทรทัศน์ ไอทีวี ที่ออกอากาศมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ต้องยุติการออกอากาศทันทีตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ และถือเป็นอวสานสถานีข่าวที่ทำหน้าที่มานานกว่า สิบ ปี
นั่นแหละท่านผู้ชม ค้างเอาไว้ค้างเอาไว้เมื่อสักครู่ ที ไอ ที วี
ค่ะ
หลังจากการปิดรายการไปผมยังจำได้ว่าสุดท้ายผมยังไปเลย หลังปิด ไอ ที วี ไปก็ก่อให้เกิด ที ไอ ที วี ภายใต้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่ง ก็มีผู้คนจำนวนหนึ่งได้ทำงานเหมือนกับเป็นการเยียวยาเนี่ยน้องไป
ค่ะ
แต่ ไอ ที วี เนี่ยจบ อันเนื่องมาจากกรณีไม่ได้จ่ายค่าสัมปทานรวมถึงค่าปรับเป็นแสนล้าน แล้วก็กลายเป็นบริษัท ไอ ที วี ซึ่งในเวลาต่อมา มีเรื่องฟ้องร้องกับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเอง โดยที่ก่อนหน้าเนี่ยเวลาเอกชนเขามีปัญหากับรัฐ ข้อสัญญาจะกำหนดให้มีอนุญาโตตุลาการ อนุญาโตตุลาการจะมาเข้ามาเป็นผู้ชี้ขาดว่าตกลง ไอ้ที่ทำไปเนี่ยใครถูกใครผิดและควรจะมีทางออกยังไง
อืม
ปรากฏ อนุญาโตตุลาการตั้งตามสัญญาสัมปทาน ไอ ที วี กับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เห็นว่าการบอกเลิกสัญญาสัมปทาน ไอ ที วี ของสำนักงานปลัดไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
ท่านผู้ชม ไม่ชอบด้วยกฎหมายแปลว่า คุณไปเลิกเขาอย่างนี้ไม่ได้
อืม
อ่าจะไปอ้างว่าเขาทำผิดเงื่อนไขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีค่าปรับเวลาผ่านไปเขาไม่จ่ายปรับก็ทบไปใหญ่ทบไปใหญ่ทบไปใหญ่ ไปทำอย่างนี้เขาไม่ได้ ถ้าเรามองในแง่เป็นเอกชนกับรัฐ
ค่ะ
เห็นว่า ไปบอกเลิกไม่ชอบด้วยกฎหมาย สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีฟ้องศาลปกครอง ที่มาที่ไปทำให้คดีศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาคำวินิจฉัยว่า คำวินิจฉัยอนุญาโตตุลาการชอบแล้ว คือ ไปบอกเลิกผิดกฎหมาย ทำไม่ได้ และรอคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดในขณะนี้ เมื่อสักครู่ท่านผู้ชมทักท้วงมาบอกรัฐประหารปีสี่เก้าไม่ใช่สี่แปดเอาผมพูดผิดไปเหรอ รัฐประหารปีสี่เก้า ปีสี่แปดรัฐบาลทักษิณ สร้างประวัติศาสตร์การเมืองไทยก่อนหน้าคือเลือกตั้งสี่สี่อยู่ครบวาระจริงๆไม่มียุบสภาเป็นรัฐบาลแรก
อืม ค่ะ ค่ะ
และปีสี่แปดเลือกตั้ง ชนะเลือกตั้งสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่งพรรคเดียว
ค่ะ ค่ะ
ถูกหาเป็นเผด็จการรัฐสภา และก่อก็ให้เกิดการชุมนุมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วในเวลาต่อมา เกิดรัฐประหารปีสี่เก้ามันจะเป็นที่มาที่ไปเหมือนวัฏจักรวนๆยังไงก็ชอบกลเนี่ยน้องไป เพราะฉะนั้น ไอ ที วี หลังจากนั้นเป็น ที ไอ ที วี รอวันเวลากระทั่งในที่สุดเกิด ไทย พี บี เอส องค์การบริหารกิจการกระจายเสียง ท่านผู้ชมสาธารณะ ไทย พี บี เอส จาก ที ไอ ที วี นี่คือของรัฐเลย พอมาเป็นไทย พี บี เอส เป็นองค์การอิสระจุดประสงค์ต้องการให้เหมือน บี บี ซี ของอังกฤษต้องไป เงินทองทำรายการ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องรายได้ เพราะฉะนั้นเรตติ้งไม่สำคัญเท่ากับต้องทำรายการที่มันเป็นสาระ แล้วได้เงิน จากภาษีบาป
ค่ะ บุหรี่เหล้า
บุหรี่เหล้า
ค่ะ
เอาไปบริหารจัดการไม่เหมือนกับทีวีเอกชน
อืม
ทีวีเอกชนทำรายการไม่ดีโฆษณาไม่เข้านี่ก็กลายเป็นว่าจบเลยพี่กับน้องตกงานนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหม แต่ไทย พี บี เอส เนี่ยไทย พี บี เอส เขาถือว่าเป็นสถานี สาธารณะเขาเรียกอะไรนะ
ทีวีสาธารณะ
โดยได้เงินจากภาษีบาป
ค่ะ
อ่ะพอเห็นภาพ